안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA เพิ่มเติมมาเสิร์ฟความปังให้กับทุกคนได้ติดตามกันนะครับ หลังจากที่ LISA เข้าร่วมงานที่ Celine นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสื่อต่างๆ พูดถึง LISA กันเยอะมากๆเลยกับลุค all black all ใจในวันนี้ ที่สวยอย่างกับนางพญานะครับ ในวันนี้เนี่ยน่าจะมีแต่ข่าวคราวของ LISA เกี่ยวกับงานแฟชั่นโชว์ของ Celine นี่เต็มไปหมดเลย เราจะพยายามมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นสื่อจากทางประเทศเวียดนามนะครับทุกคน งานจัดขึ้นที่ปารีสแต่ว่าสื่อต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยต่างตีข่าว LISA พูดถึงข่าว LISA กันอย่างเยอะมากมายเลย ครั้งนี้ก็มาจาก วาย เอ เอ็น นะครับ หรือว่า Your Adventure Now นั่นเอง ทางสื่อจากเวียดนามนะครับได้มีการลงข่าวเกี่ยวกับ LISA ในงาน Celine ครั้งนี้ ได้บอกเอาไว้ว่า LISA Blackpink มีความสุขมากๆ ดูสวยสง่าในงานแฟชั่นโชว์ของ Celine ในเนื้อหาข่าวนะครับก็จะบอกประมาณว่า LISA ในฐานะของ Global Brand Ambassador จาก Celine เธอนั้นมักจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆของแฟชั่นเฮาส์มากมาย และทุกครั้งที่ปรากฏตัวเนี่ยก็จะสร้างความปังสร้างความฮอตต่างๆ สร้างเรื่องราวต่างๆ ให้สื่อแล้วก็แฟนๆเนี่ยได้พูดถึงกันอยู่ทุกๆ ครั้งเลย รวมไปถึงครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันที่ LISA เข้างานปุ๊บ ทุกอย่างเนี่ยก็พุ่งกระฉูดขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นยอดเทรนด์ Twitter ต่างประเทศหรือว่าในประเทศรวมไปถึงที่เกาหลีแล้วก็ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ทางสื่อเนี่ยบอกไว้เลยนะคะว่าทุกๆการปรากฏตัวของมักเน่แบล็คพิงค์อย่าง LISA เนี่ยจะทำให้ดัชนีค่าต่างๆของสื่อเนี่ยพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็วภายในวันนั้น ในขณะที่งานกำลังเริ่มอยู่เลยและยังมีใจความนะครับที่บอกเพิ่มเติมว่า LISA นั้นเนี่ยทำให้เกิดกระแสด้วยภาพลักษณ์ที่ดูทรงพลังแล้วก็ดูเย้ายวนใจมากๆ ด้วยชุดสีดำ all black ที่ LISA ใส่เข้าร่วมงานครั้งนี้ รวมไปถึงงานก่อนหน้านี้ด้วยนะครับที่ LISA กับ Celine เนี่ยมักจะใส่เสื้อผ้าที่มีคุมโทนด้วยสีดำเป็นส่วนใหญ่ครั้งนี้เนี่ย all black ทั้งตัว ผมตั้งแต่หัวจดเท้าเลยดีกว่า ทางสื่อเวียดนามได้บอกต่อนะคะว่าสาวสวย LISA ของเราคนนี้เธอเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และก็ได้สวมเสื้อโค้ทที่ทำจากขนสัตว์ตัวใหญ่ แล้วก็บราที่อยู่ด้านในที่มีความซีทรูแอบเซ็กซี่ ทุกอย่างมันเข้ากันถึงแม้ว่าจะดูไม่เข้ากันก็ตาม การผสมผสานกับรองเท้าบูทสูงที่ LISA ใส่ทำให้รู้สึกว่าเธอนั้นเนี่ยมีสัดส่วนร่างกาย เก้าต่อหนึ่ง ที่สมบูรณ์แบบมากๆ พูดง่ายๆก็คือ LISA เนี่ยใส่อะไรก็ออกมาดูดีดูสวยไปหมดเลย และคนที่เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อย่าง LISA ที่อายุเนี่ยเพิ่งจะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เองนะครับ สัดส่วนร่างกายเนี่ยกลับดูดีมากๆ และก็ดูสมส่วนไปทุกอย่างเลยได้ว่าต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบถึงจะถูกต้อง และ LISA ก็ทำให้เสื้อผ้าที่ดูไม่เข้ากัน แต่ว่าพอ LISA ใส่แล้วเนี่ยกลับดูเข้ากันง่ายแบบดูเหมือนเป็นแฟชั่นที่ใส่ได้ จริงๆในชีวิตประจำวันนะครับทางสื่อก็คือมาอวยลุคของลิซ่าในงานแฟชั่นโชว์เซลีนครั้งนี้อวยแบบอวยจริงๆอวยไม่มีอะไรมากั้นเลยนะครับอีกหนึ่งสื่อจากทางเวียดนามที่ออกมาพูดถึงลิซ่าถึงแม้ว่างานจะจัดขึ้นที่ปารีสหรือว่าที่ฝรั่งเศสแต่ข่าวของลิซ่าก็กระจายไปทั่วโลกแล้วในตอนนี้นี่เป็นสื่อจากเวียดนามที่เราหยิบยกมาเล่ามาแชร์ให้ทุกคนฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องราวอื่นๆกันใครมีความคิดเห็นยังไงกับการที่สื่อจากเวียดนามเขียนถึงลิซ่าเรื่องราวของลุคแฟชั่นการแต่งตัวครั้งนี้รวมไปถึงสัดส่วนของลิซ่านะครับที่เป็นสัดส่วนร่างกายเก้าต่อหนึ่งที่สมบูรณ์แบบที่สื่อเขาเนี่ยบอกไว้เลยว่านี่คือโค้ดแห่งความจริงของคอลัมน์นี้ของสื่อนี้ของข่าวนี้นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ